สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ at News Connect Connect ทุก news ในโลกออนไลน์ครับ
ครับติดตามข่าวสารนะครับ คลิก news dot truelife dot com ครับ
หรือว่ารับชมเรานะครับทาง Truelife ที วี ครับ True Vision หกสิบเจ็ด นะครับ หรือว่า Package Knowledge ครับที่ช่อง สามสิบสาม ครับ
แน่นอนครับ ใครมีสมาร์ทโฟนครับ โหลดแอปพลิเคชัน เอช ที วี ไปชมได้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone Android หรือว่า iPad ครับ
ครับผมและคุณผู้ชมนะครับที่เล่น Facebook และ Twitter นะครับติดตามเราได้ สอง ช่องทางด้วยกันครับที่เฟซบุ๊ก
ครับ
ดอท คอม นะครับก็มี สอง เพจด้วยกันนะครับจะเป็น
ครับ
Truelife ที วี ครับหรือว่าจะเป็น at news Truelife ที วี ก็ได้เช่นกันนะครับผมนะฮะก็จะเป็นนะฮะ Twitter นะครับ
ครับ Twitter ครับ
at Truelife ที วี ครับหรือว่าจะเป็น at news นะครับ underscore ที แอล ที วี ครับ
อ่ะต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะครับช่วงแรกครับ Time line ครับ
ครับผม ครับผม ครับ
อันนี้เป็นเกี่ยวกับคลิปนิดหนึ่งเกี่ยวกับทหารนะครับตำรวจตระเวนชายแดน
ใช่ครับ อ่าฮะ ซึ่งน้องคนนี้นะครับเป็นเด็กเพียงแค่ม
ครับ
ห้า เท่านั้นเองนะครับ เธออยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ
อืม
แต่ว่าเธอคิดถึงนะครับตำรวจตระเวนชายแดนหรือว่าพี่น้องทหารนะครับที่อยู่ทางใต้นะครับว่าเขาจะลำบากกันขนาดไหน
ครับ ครับ
และเธอ
อืม
ตั้งข้อสงสัยว่า
อืม
ทหารนะครับที่ภาคใต้กับตชดแตกต่างกันอย่างไรนะครับสุดท้ายเธอก็ไปหาข้อมูลเรื่องราวของตชดครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ยกย่องในวีรกรรมของพี่ๆเหล่าตชดทั้งหลายนะครับ จนเธอทำคลิปวิดีโอออกมาให้กำลังใจนะครับ
อ่าน้องคนนี้นะครับชื่อว่านางสาววีรวรุณมาวิจักรครับชื่อเล่นคือน้องควีนนะครับอายุสิบเจ็ด
ครับผม อือหือ ครับ
ปีนะฮะโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีวิเทศศึกษาครับ
ครับผม
ความเป็นมาของคลิปนี้อย่างที่พี่เนยบอกไปแล้วนะฮะซึ่งเขาได้ไปค้นหาข้อมูลนะฮะเดี๋ยวขยายความนิดนึงคือไปเจอคลิปวิดีโอ
อ่าฮะใช่ครับ อือฮึ ครับ อืม
ที่ชื่อว่าเพลงตำรวจตระเวนชายแดนครับของคุณณัฐวุฒิจันทราครับ
ครับผม อ่าฮะ
ซึ่งเป็นสมาชิกเว็บไซต์นะครับ ยูทูบ ดอท คอม แสดงให้เห็นวิถีชีวิตของตชดที่ยากลำบากมากๆต้องลุยป่าขึ้นเขาเพื่อปกป้องประเทศของเรานะครับดังนั้นนะน้องคนนี้จึงทำคลิปออกมาเพื่อเปรียบเทียบนะครับชีวิตของคนเมืองที่โอ้โหหรูหราฟู่ฟ้ามีเสื้อผ้าเยอะแยะนะครับรองเท้าโอ้โหช้อปปิ้งไม่รู้กี่สามสิบคู่นะฮะ
อือฮึ ครับ ครับ อือฮึ ครับผม อือฮึ
กับอีกหนึ่งชีวิตคือตชดที่ต้องอยู่อย่างยากลำบากครับ
ครับ ใช่ครับ บางครั้งนะครับในหน้าฝนนะครับตชดเองไม่มีรองเท้าไม่มีถุงเท้านะครับอาจจะต้องนอนหลับทั้งสภาพแบบนั้นด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม ครับ
เธอทำคลิปวิดีโอที่ชื่อว่า The Life of Thai Border Patrol นะครับ
ครับ
Polices นะครับผมหรือว่า What You Might Not Know นั่นเองครับซึ่งเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่เธอนะฮะอ๋อก็เปรียบเทียบนั่นเองนะครับ
ครับ
แล้วก็โพสต์ขึ้นในชื่อว่า
อืม
Joey Queen สิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมนะฮะ
เขาก็เผยว่าตอนแรกเนี่ยนะครับที่ทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม ครับผม
อาจารย์ก็เป็นที่ปรึกษา
ครับ
คอยสนับสนุนนะฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาก็ทำเพื่อปลุกจิตสำนึกนะฮะของคนไทย
อือฮึ ครับ อือฮึ
สะท้อนให้เห็นถึงความยากลำบากของตชดครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นค่อนข้างเยอะ
ครับ อือฮึ ครับผม
นะฮะมีมีคนอยากช่วยเหลืออยากบริจาคครับดังนั้นแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่นะครับก็เลยเสนอให้โรงเรียนเป็นส่วนกลางครับ
อ่าฮะ ใช่ครับ ครับผม
จะได้เกิดความน่าเชื่อถือในการรับบริจาคนะครับ
ใช่ครับ
ทางนี้ครับผู้ที่ต้องการ
อือฮึ
บริจาคนะครับแล้วก็ให้กำลังใจตชดครับแน่นอนฮะสามารถบริจาคได้นะฮะจดนิดนึงนะครับ
ครับผม
บัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาอินทรารักษ์นะครับชื่อบัญชีครับนายยุทธนาศรีประภาและนายเจตนากิจเจริญครับโรงเรียนร่วมฤดีเพื่อตชดภาคใต้นะครับ
ครับผม
เลขที่บัญชีครับ ส องหนึ่งสอง
อือฮึ
ขีดสี่ขีดศูนย์แปดเก้าหนึ่งหนึ่งขีดเจ็ดครับ
เรียกว่าตชดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแรงกำลังนะครับในการปกป้องนะครับพี่น้องทางใต้ทั้งสามจังหวัดอยู่นะครับเชื่อไหมคุณผู้ชมนะครับบางทีตชดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นโรคน้ำกัดเท้าก็มี
ครับ อ่า
ติดเชื้อที่เท้าก็มีหรือว่าอีกหลากหลายโรคเลยเพราะว่านอกจากจะต้องประจำการอยู่แล้วนะครับผมนะก็เจอสภาพแวดล้อมต่างๆอีกมากมายดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งแรงที่เราจะช่วยกันได้นั่นเองนะครับก็สามารถช่วยกันได้หรือว่าใครสนใจนะครับอยากจะถามรายละเอียดนะครับก็เพิ่มเติมนะครับที่ร่วมฤดี
เออ ครับ ครับ
International School นะครับหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับต่อไปที่สามเจ็ดสี่หรือว่าสามห้าแปดครับ
อ่ะก่อนที่จะส่งไปข่าวที่สองเรามีคลิปที่น้องคนนี้เขาทำขึ้นมาให้ดูด้วย
ครับผม ใช่ครับ
ไปชมเลยครับ
โอ้ชีวิตเธอ อยู่ตามเขาลำเนา ป่า ตระเวนชายแดน เหมือนดังพรานล่องพนา
ต้องนอนกลางดิน ต้องกินล้วนอาหารมีในป่า
สุดทรมาน เพียงใดเธอไม่ท้อเลย
เมื่อยามค่ำคืน มีเพียงนวลแสงจันทร์ส่อง ริงเรไรร้องทำนองดนตรีที่เคย ตกดึกเหน็บหนาวกายใจ ไม่เห็นเธอเลื่อนเอ่ย โอ้นาชมเชยสมเป็น ยอดตำรวจชายแดน
หากเธอระทม นอนสมเพราะพิษไข้ป่า อยู่แดนกันดาร ร้าวรานน่าเบื่อระอา
ขาดคนเอาใจ ห่างไกลทั้งมวลมิตรสนิทนา อยู่ตามประสา เชื้อชายชาติอาชาใน
เมื่อยามค่ำคืน เธอนอนไม่สุขเหมือนผู้ อื่น ต้องนอนกอดปืน ผจญ ศัตรูสู้ภัย
ชีพดำสลายความตายคือเกียรติที่เธอ ได้ โอ้เราชาวไทยเห็นใจ ยอดตำรวจชายแดน
แสนคิดถึงตชด พ่อเพื่อนยาก ต้อง ระกำลำบากอย่างสุดแสน ยามเหมันพันมาหา ชายแดน ให้หนาวเหน็บ เจ็บแค้นแสนทุกทน
นี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งแรงกำลังในภาคใต้นอกจากพี่ๆทหารแล้วนะครับตชดก็มีส่วนสำคัญครับหรือแม้แต่นะครับเขาบอกว่าทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าคนที่ต้องไปดับเพลิงนะฮะนักดับเพลิงนี่ก็ต้องไปด้วยเหมือนกันนะ
อืม โอ้โฮเรียกว่าเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน
ในพื้นที่ ใช่ครับ
เราต้องให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ
ข่าวที่สองครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปโลกของตะวันตกครับหรือว่าโลกที่เราเรียกว่าอิสลามนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เขามีกฎหมายใหม่หลังจากที่เคยจำกัดสิทธินะครับเรื่องของผู้หญิงไม่ให้ทำโน่นไม่ให้ทำนี่ไม่ให้ขับรถบ้างนะครับวันนี้เขาบอกมีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยนะครับที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเขาก็มีการผ่อนกฎหมายนะครับกฎของศาสนาให้สตรีนะครับสามารถขี่จักรยานได้แล้วนะครับจักรยานยนต์นะฮะ
ครับ เออ ครับ อืม อา ครับ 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 อ่า ทั้งจักรยานแล้วก็มอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับซึ่งมีข้อจำกัดอยู่ครับถึงแม้ว่าจะอนุญาตแล้วนะฮะแต่ว่าข้อจำกัดคือต้องขี่อยู่ภายในพื้นที่เฉพาะเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ
ครับผม ครับ อือหือ โอ้โหนะครับอืม
ที่สำคัญคือยังต้องมีผู้ติดตามซึ่งจะต้องเป็นพี่น้องหรือว่าญาติฝ่ายชายครับ
ครับ อ่าฮะ
มาคอยดูแล
ครับผม
และต้องแต่งกายด้วยชุดคลุมอาบายาซึ่งปกปิดตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้าตามหลักศาสนาอิสลามเช่นเดิมครับ
โอ้โห โอ้โหนะครับซึ่งเป็นข่าวนะครับที่เว็บไซต์ Daily Mail ของอังกฤษนะครับก็รายงานนะครับโดยเขาบอกว่าตำรวจศาสนาเนี่ยนะครับได้ระบุว่านะครับแม้ว่าจะมีการอนุญาตให้สตรีขี่จักรยานและจักรยานยนต์ได้แล้วนะครับแต่ว่าการขับขี่ของพวกเธอนะครับเพื่อขนส่งนะครับยังคงเป็นสิ่งต้องห้ามนะครับสำหรับสตรีครับกฎระเบียบนี้ยังห้ามพวกเธอนะครับขี่รถในสถานที่ซึ่งกลุ่มผู้ชายหรือว่าชายหนุ่มเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ อา
มาชุมนุมกันด้วยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการล่วงละเมิดทางเพศครับสำหรับเขาบอกว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับก็เป็นแหล่งกำเนิดของศาสนาอิสลามและเป็นรัฐอาหรับที่ใหญ่ที่สุดนะครับในเอเชียตะวันตกนะครับซึ่งมีกฎห้ามผู้หญิงขับรถยนต์นะครับตามข้อห้ามทางศาสนาครับทำให้พวกเธอเนี่ยนะครับก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ขับขี่จักรยานหรือว่าจักรยานยนต์ในที่สาธารณะครับซึ่งก็เขาบอกว่านะฮะการเปิดเผยในครั้งนี้ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเหตุใดจึงมีการผ่อนปรนในครั้งนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ
เออ ครับ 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 อ่า แต่อย่างน้อยก็ถือว่ามีสิทธิ์มากขึ้น
ครับผม
นะสามารถขับจักรยานแล้วก็มอเตอร์ไซค์ได้บ้างแล้ว
เคยมีข่าวคลิปวิดีโอนะครับที่ผู้หญิงออกมาขับรถนะครับแล้วเธอก็โดนประณามเลยนะโอ้โหนะครับผมนะฮะ
ครับ เออ นะฮะ ก็ต้องติดตามต่อไปนะว่าในอนาคตอาจจะมีการผ่อนปรนมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ครับเรียกว่าสิทธิสตรีในโลกตะวันตกนะครับของอิสลามก็น่าจะทำให้ผู้หญิงนะครับลืมตาอ้าปากได้มากขึ้นอีก
ครับ อืม
step หนึ่งแล้วนะ
ครับ
ครับผมนะฮะอ่ะ
อ่ะ ข่าวต่อไปนะฮะ ข่าวที่สามฮะ เกี่ยวกับ เฟซบุ๊ก อีกแล้ว
ครับผม
ช่วงนี้ข่าว เฟซบุ๊ก มามากมายเหลือเกินนะครับ
อือหือ
เฟซบุ๊ก ครับล่าสุดเพิ่มฟีเจอร์บอกสภาพอากาศของสถานที่ต่างๆนะฮะ
ครับผม
โดยที่ในหน้า อีเวนต์ นะครับ
อ่าฮะ
โดยขณะที่ผู้ใช้เนี่ยกำลังสร้าง อีเวนต์ อีเวนต์หนึ่ง
ครับผม
เมื่อเลือกกำหนดวันเวลาและสถานที่นัดหมายแล้วเนี่ย
ครับ
ระบบครับจะแสดงการพยากรณ์อากาศของสถานที่นั้น ณเวลานั้นให้ดูเลยครับ
อือฮึ ครับผมเนี่ยวิธีการง่ายๆครับคือเวลาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับขึ้นไปนะครับกำลังจะอัพ status หรือว่าทำอีเวนต์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมเนี่ยบนหน้าเพจนะครับก็จะมีสถานที่ต่างๆครับรวมทั้งในขณะที่ผู้ใช้ทำการเช็คอินนะครับก็จะมีการรายงานสภาพอากาศในขณะนั้นให้ทราบด้วยเลยเช่นกันนั่นเองนะครับผมนะฮะโดยสามารถที่จะคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับของสภาพอากาศนะครับหรือว่า
ครับ ครับ อืม
ดูภาพถ่ายจากดาวเทียมได้อีกด้วยนั่นเองครับซึ่งทาง
ครับ
Facebook เองนะครับก็จะรายงานสภาพอากาศของแต่ละพื้นที่อย่างละเอียดเลยนะครับไม่ได้เป็นการรายงานสภาพอากาศโดยรวมแบบวงกว้างครับจึงมีความแม่นยำในการรายงานค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับ
ครับ เออ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแน่นอนนะฮะในประเทศไทยอาจจะยังไม่เจออาจจะไม่มีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขายังพยายามที่จะอัปเดตอยู่
อือฮึ ครับผม ครับ นะฮะ
ในไม่ช้าอาจจะครอบคลุมทั่วโลกแน่นอน
เรียกว่า Facebook เองนะครับก็พยายามทำฟีเจอร์ต่างๆที่แต่ละคนชอบนะเพราะว่าฟีเจอร์การรายงานอันนี้น่าจะมาจากภาพนะออฟเพราะว่าหลายคนชอบ
เออ ค่ะใช่
Insta Weather ไงนะฮะถ่ายภาพปุ๊บอัพเรื่องของอุณหภูมิปัจจุบันด้วยนะครับ
เออ ครับ
Facebook เลยก็ทำบ้างนะครับแต่จริงๆ Instagram ก็คือของ
อ่า
Facebook นั่นแหละนะฮะ
ครับอ่ะต่อไปครับข่าวต่อไปแน่นอนครับตอนนี้เทศกาลสงกรานต์
ครับผมนะฮะ ครับผม อืม ครับ
นะฮะท่านทูตคริสตี้เคนนี่มาอีกแล้วครับ
โอ้โหเรียกว่า
ใครที่ยังจำกันได้แน่นอนตอนปีใหม่นะท่านทูตก็ออกมาอีกแล้ว
ครับ อ่าฮะ ใช่ครับเป็นคนดังคนหนึ่งนะครับของท่านทูตนะครับที่ทำคลิปวิดีโอนะครับมาอวยพรปีใหม่ตอนช่วงเทศกาล
เออ
New Year หรือว่าปีใหม่ของเรานะครับปีใหม่สากลนะบอกอย่างนี้นะฮะ
เออ อ่าถูกต้องครับ
จนตอนนี้เป็นปีใหม่ไทยของเรานะครับท่านทูตเองก็ออกมาทำคลิปน่ารักน่ารักจะน่ารักขนาดไหนไปดูกันครับ
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้ แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา